สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มสวนยางก็เข้ามา ทำคลิปนะครับในการ เริ่มเจาะในฤดูกาลใหม่นะครับ ปีนี้ก็ปีหกเจ็ดนะครับ วันนี้วันที่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฤดูกาลหกเจ็ดทับหกแปดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เริ่มเจาะ บางส่วนนะครับที่เราเตรียมต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ ตอนนี้เวลา สี่โมงสิบเก้านะครับ ในช่วงของฤดูการเจาะ ของการใช้ระบบเจาะร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนเนี่ย แนะนำว่า ถ้าเป็นช่วงที่ฤดูแล้งต่อฤดูฝนนะครับ ช่วงกลางวันเนี่ยอากาศยังค่อนข้างสูงอยู่อุณหภูมิสูงมันร้อนนะครับ แนะนำให้เจาะช่วงเย็น ประมาณบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับ ไม่ควรยังไม่ควรที่จะเจาะช่วงเช้าให้เจาะช่วงบ่ายๆเย็นๆไปจะได้ผลได้ดีนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในการเจาะเข็มแรกเนี่ย จำเป็นที่จะต้องเติมฮอร์โมนเนี่ยทิ้งไว้อย่างน้อย สองวันหรือสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับอย่าง ต้นที่เห็นนี่นะครับ ทำการ เติมฮอร์โมนไว้วันที่สิบพฤษภานะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ทากาวแล้วก็เติมฮอร์โมนทิ้งไว้สิบพฤษภา วันนี้วันที่สิบสอง ช่วงบ่ายสี่โมง ก็ทำการเจาะนะครับครบสี่สิบแปดชั่วโมงแต่ทีนี้เนี่ยในการเจาะครั้งแรกเนี่ย ปริมาณผลผลิตมันยังจะไม่สูงนะครับมันคล้ายๆกับการกรีด มันยังคงต้องใช้เวลาในการกระตุ้นนะครับแต่ว่าการกระตุ้นการใช้ระบบเจาะเนี่ย มันจะกระตุ้นใช้เวลา กระตุ้นไม่เยอะนะครับก็ประมาณไม่เกินสี่ สี่เข็ม ในการเจาะ ครั้งแรกๆเนี่ย เราเติมฮอร์โมนครั้งหนึ่งมันจะเจาะได้สองครั้ง ถ้า ถ้าเรา เจาะสี่เข็มเนี่ยสี่ครั้งเนี่ยก็เท่ากับว่าเติมฮอร์โมนสองครั้ง ใช้เวลาอยู่ประมาณ สองอาทิตย์นะครับผลผลิตก็จะเริ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าครั้งแรกที่เราเจาะเนี่ยปริมาณความชื้นในดินเนี่ยมันยังไม่มาก น้ำอาหาร ที่ต้นยางมีอยู่เนี่ยที่ใช้ในการสำหรับการสร้างน้ำยางนะครับแล้วก็ปริมาณของเอทิลีนเนี่ย มันยังมีไม่มาก เราจะต้องให้เขาเนี่ยได้รับ น้ำอาหารแล้วก็ส่วนของเอทิลีนเข้าไปเพื่อกระตุ้นในการสร้างน้ำยาง แล้วก็ปรับสมดุลภายในต้นนะครับเพราะว่าเราเจาะครั้งแรกเนี่ย น้ำยางมันจะมีความหนืด เนื่องจาก ดี อาร์ ซี เขาสูง การไหลปริมาณก็จะไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข็มแรกเจาะแล้วไหลช้าไหลหนืดแล้วก็ปริมาณน้ำยางน้อยเป็นเรื่องปกตินะครับ และปริมาณน้ำยางถ้าเกิดว่าเราทำถูกต้องต้นยางสมบูรณ์ดีเนี่ยเข็มที่สี่เป็นต้นไปน้ำยางจะก็จะเห็นเริ่มเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข็มแรกเนี่ยไม่ต้องตกใจหรือแปลกใจว่าทำไมน้ำยางไม่ออกนะครับ จะออก น้อยแล้วค่อยๆปริมาณเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามความสมบูรณ์ของแต่ละต้นด้วยแต่ละส่วนด้วยนะครับ วันนี้หนุ่มสวนยางก็ มาเจาะ เป็นเข็มแรกของฤดูกาลนะครับ กระตุ้นแล้วก็เดี๋ยวเราค่อย ติดตามต่อไปนะครับว่า ปริมาณน้ำยางเนี่ยมันจะ เป็นอย่างไรนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูการไหลของน้ำยางกันนะครับ นี่คือการไหลของน้ำยางนะครับ เข็มแรกๆก็จะไหลอยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำยางจะค่อนข้างหนืดนิดนึงนะครับ จะไหลช้านะครับ ถ้า บางท่านที่เข้าไปดูคลิปเก่าๆที่หนุ่มสวนยางทำเนี่ย น้ำยางถ้าเจาะบางทีเนี่ยเราดึงสว่านออกเนี่ยแทบไม่ทันนะครับ แต่เข็มแรกๆเนี่ยอันนี้เป็น ปกติธรรมดานะครับ จะไหลหนืด นะครับเนี่ยปริมาณ เนื้อยางมันจะเยอะนะครับ ดี อาร์ ซี มันจะสูงมากเลยนะครับถ้ายี่นี่เป็นเนื้อเลยนะครับ เราไปดูต้นอื่นครับ อ่าต้นนี้ครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ปริมาณน้ำยางก็จะ ค่อยๆมากขึ้นนะครับ แต่เข็มแรกๆเนี่ยมันจะไหลหนืดไหลช้านี่เป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องแปลกใจ น้ำยางจะค่อนข้างหนืดนะหนืดมากเลยนะครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ต้องตกใจ อ่าต้นนี้ครับ จะไหลหนืดไหลช้า เป็นปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคำถามเรื่องเกี่ยวกับ การเจาะว่า เราควรจะใช้ สว่านอย่างไรหลอดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอุปกรณ์ ใช้ในการเจาะนะครับ ทีนี้เลิกดีว่าหนุ่มสวนยางเปลี่ยนสว่านนะครับ เปลี่ยนมาใช้สว่านตัวใหม่ ตัวนี้ของเดิมก็ดีอยู่นะครับ แต่ปัญหาคือแบตเตอรี่มันเสื่อมนะครับ มันหลายปีแล้วนะสี่ สามสี่ปีแล้วแบตเตอรี่เสื่อมก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนเป็นสว่านตัวใหม่ที่ตัวเล็กลงเบาลงนะครับ ใช้ตัวนี้ สว่านเนี่ย ดอกผมที่ใช้ผมใช้ขนาด สองจุดห้า มิลนะครับ ในการเจาะนี้เราจะเจาะโดยใช้ปรับเกลียวให้มันหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ให้สว่านหมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็หลอดเนี่ยเราก็จะใช้หลอดขนาด สองจุดห้า มิลที่มีขนาด เท่ากับ ดอกสว่านนะครับ หนุ่มสวนยางจะเตรียมหลอดไว้สองขนาดนะครับ มีทั้งสั้นทั้งยาวนะครับ มีทั้งหลอดยาวนะครับ แล้วก็หลอดสั้น ใช้เพื่ออะไรนะครับ หลอดสั้นก็มาจากหลอดยาวที่ตัดครึ่งนะครับ ใช้กรณีอย่างที่ท่านเห็นนี่นะครับ กรณีถ้วยยางเนี่ยมันไม่ได้อยู่ห่างจากต้นยางมาก เราใช้แบบยาวไปมันก็จะสิ้นเปลืองเปล่าๆนะครับ ผมก็จะตัด นะครับ ตัดให้มันสั้น แต่ทีนี้กรณีที่ว่าเราไปเจอต้นยางที่ มัน มันต้นมันเอียงนะครับเราก็ใช้หลอดยาวในการเจาะแทนนะครับ ก็จะช่วยให้น้ำยางไหลๆลงถ้วยได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนการเจาะเนี่ยความห่างนะครับ ผมจะกะอยู่ประมาณห่างหนึ่งฝ่ามือ หนึ่งฝ่ามือจากกระเปาะนะครับด้านนี้ก็หนึ่งฝ่ามือนะครับ ด้านนี้ด้านบนก็หนึ่งฝ่ามือนะครับ รอบบริเวณกระเปาะเนี่ยมันจะเจาะอยู่ประมาณยี่สิบครั้ง หรือประมาณสองเดือนนะครับโดยการใช้ ใช้กาวยางอเนกประสงค์ช่วยยืดนะครับ ยืดอายุ ให้กระเปาะกับเปลือกเนี่ย มันติดกันแล้วมันรั่ว กว่าจะรั่วนี่ใช้เวลานานแต่ถ้าหากว่าเราไม่ใช้กาวยืดเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง เพราะว่า เปลือก ยางเนี่ยมันจะขยายตัวเรื่อยนะครับยิ่งได้รับเอทิลีนมันจะขยายตัวได้เร็วถ้าหากว่าเราไม่มีส่วนของกาวช่วย มันจะมีช่องว่างเกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้ มันมีรอยรั่วนะครับแล้วก็เราต้องเป็นสาเหตุที่เราต้องย้ายกระเปาะ เร็วนะครับแต่ถ้าใช้กาวเนี่ยมันจะยืดได้ ประมาณยี่สิบครั้งหรือประมาณสองเดือนนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าท่านไหน สะดวกอย่างไรเพราะว่าบางคนก็ขี้เกียจทากาว ก็ต้องไปขยันในส่วนของการ ติดตั้งอุปกรณ์นะครับหมั่นย้ายอุปกรณ์แต่ว่าถ้าเรา เราขี้เกียจย้ายอุปกรณ์บ่อยเราก็ต้องเสียเวลาในการทากาวนะครับ กาวที่หนุ่มสวนยางใช้ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ เป็นกาวยี่ห้อหมาแดงนะครับตัวนี้ ด็อกตัวนี้นะครับ <coughs> มีขายอยู่ใน Shopee หรือ Lazada มีขายสามารถไปซื้อได้นะครับ แล้วก็มีตัวช่วยที่ในการทาก็คือ กาบีบกาวตัวนี้นะครับคือถ้าเราเราค้นใน Shopee หรือ Lazada เราหาคำว่า กาบีบน้ำมันนะครับกาบีบน้ำมันเรามาดัดแปลงใช้ ตัดหัวให้เป็นรูอย่างนี้นะครับ จะช่วย ให้เราทำงานได้สะดวกอ่านี่สว่านตัวเดิมที่หนุ่มสวนยางใช้ ยังดีอยู่นะครับ ยังดีอยู่ ดีอยู่ทุกอย่างแหละแต่ปัญหาคือแบตอีกก้อนนึงมันเสื่อมนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติแต่ว่าแบตอีกก้อนมันเสื่อม ก็เลยถือโอกาสเปลี่ยน ก็วันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มสวนยางครับผม สวัสดีครับ